หลังจากก่อนหน้านี้ต่ายชุติมานักแสดงชื่อดังได้มาออกรายการแย่งซีนทางช่อง 8 ไปแล้วทำเอาหลายคนแซวไม่หยุดและอยากรู้เรื่องราวความรักของเธอกับหนุ่มทิมพิธาแม้จะจบลงไปแล้วแต่ยังเหลือความเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวอยู่ค่ะล่าสุดรายการคนดังนั่งเคลียร์ได้เชิญตัวสาวต่ายมาอัปเดตเรื่องราวความรักอีกครั้งโดยสาวต่ายเผยว่าเรื่องคนมองอยากให้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยแต่ว่าเราไม่เหมาะกับตรงนั้นเป็นตัวเราเป็นแบบนี้ดีแล้วในทุกวันนี้ค่ะเราไม่ได้คิดเยอะเลยค่ะก็คิดว่าเราอยู่ในจุดที่ happy ของเราแล้วที่เราคอย support เขาคือในช่วงที่เขาหาเสียงแบบเชียร์พรรคนี้อะไรแบบนี้ค่ะส่วนตอนจีบกันกับคุณทิมก็ตั้งแต่เราอยู่มหาวิทยาลัยเมื่อถามว่าเขาสนใจการเมืองตั้งแต่ตอนไหนคะต่ายตอบว่าเขาเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาสนใจตั้งแต่ประถมแล้วค่ะเวลานั่งดูข่าวการเมืองตั้งแต่อยู่นิวซีแลนด์ก็เหมือนเป็น passion ความฝันของเขาในเรื่องนี้เลยค่ะซึ่งเขาแก่กว่าต่าย7 ปีตอนนั้นเรียกว่าที่รักเขินอะวันนี้ไม่ได้เรียกแล้วค่ะสำหรับเรื่องที่คู่เราไปต่อกันไม่ได้น่าจะเกิดจากเราไม่ได้สื่อสารกันด้วยค่ะเหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งหยวนหยวนยอมยอมให้ปัญหามันผ่านไปบางทีมันจะกลายเป็นสะสมอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้ประสบการณ์ว่ามีอะไรก็ควรจะพูดกันออกมาตรงๆมีอะไรก็ปรึกษากันค่ะแต่ยอมรับว่ามีจุดหนึ่งที่เสียใจพอผ่านไปมันเป็นประสบการณ์สอนให้เราเติบโตขึ้นค่ะเมื่อถามถึงประเด็นที่โดนคุกเข่าขอแต่งงานรอบ2ต่ายบอกว่าต้องดูก่อนเรามั่นใจกับเขาแค่ไหนถ้าไม่มั่นใจก็คงดูๆกันไปก่อนค่ะ